สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่จันทบุรีนะครับเพิ่งจะกลับมาจากการปราศรัยใหญ่ที่โป่งน้ำร้อนก็เลยยังไม่มีเวลาที่จะได้พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่จะไปเลือกตั้ง วันพรุ่งนี้นะครับเลือกตั้งล่วงหน้าวันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับก็อยากจะให้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงตามที่ได้ลงทะเบียนกันไว้เพราะว่าถ้าเกิดไม่ไปเนี่ยวันที่สิบสี่พฤษภาคมก็เลือกอีกไม่ได้แล้วนะครับอันที่สองก็คือว่าที่ลงทะเบียนไว้เนี่ยแต่ละพื้นที่คนจะไปใช้สิทธิ์กันเยอะพอสมควรนะครับเข้าใจว่าอย่างที่รามคำแหงอันดับหนึ่งนี่ก็ ห้าหมื่น กว่าคนอันดับสองพารากอนนี่ก็ สองหมื่น กว่าแล้วก็จำนวนก็จะเยอะประมาณขนาดนั้นทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะขอให้ทุกคนช่วยกันวางแผนในการที่จะไปเลือกตั้งนะครับก่อนที่คูหาจะปิดเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะครับอย่าลืมเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าถ้าท่านได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกพรรคก้าวไกลทั้งสองใบผมก็ต้องขอขอบคุณแต่ถ้าเกิดท่านยังลังเลยังคิดไม่ได้ว่าพรุ่งนี้จะเลือกอะไรก็ขอให้กาก้าวไกลทั้งสองใบ